ภาพรวมๆนะครับ ตลาด กลางคืนนั้นชื่อว่า Black Market นะครับ ภาพ ตลาด Black Market ยามค่ำคืน สมชื่อครับซีฟู้ด นี้เมื่อลงจาก BTS มานะครับสถานีแพร่กษา ก็จะ เห็นโรบินสันนะครับสมุทรปราการ ห้างโรบินสันตรงนี้เราจะต้อง ไปลงทางออกทางด้านซ้ายมือแล้วก็เดิน ข้ามสะพานที่มองเห็นไกลๆนะครับ เพื่อที่จะเดินไปที่ห้างแล้วที่เห็นแสงไฟนั่นก็จะเป็นตลาดนัด นะครับเป็น night market เป็นตลาดนัดกลางคืนครับ ดู ภาพรวมๆนะครับ ตลาด กลางคืนนั้นชื่อว่า Black Market นะครับ ภาพรวมๆจากด้านตอนนี้มีรถไฟ หน้าเข้าสถานีแล้วครับหนึ่งขบวน ถ่ายให้เห็นคู่กับ ตลาดกลางคืนนะครับ Black Market จะเห็นว่ารถไฟมา ทางด้านซ้ายมือ นี่เดี๋ยวผม เลื่อนกล้องช้าๆดูนะครับรถไฟเข้า นี่ครับ
เกลียดตัวเองจริงๆที่หัวใจ ฉันยอมตามใจ
ตอนนี้ยืนอยู่ทางเข้าตลาดแบล็คมาร์เก็ตนะครับ ตลาดแบล็คมาร์เก็ตซอยแรกก็จะเป็นเสื้อผ้านะ นี่อีกมุมหนึ่งน่าจะมีของกินอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวลองเดินไปดู นี่ก็มีปิ้งย่าง ก็มีทุกอย่างครับที่นี่ ครับ นี่ อันนี้จะบอกว่าแถวสมุทรปราการนี่ก็มี สมชื่อครับซีฟู้ด อันนี้เป็นตลาดแบบผสมนะครับมีทุกอย่าง
บอกว่างบมึงไม่เยอะ
นี่ครับตลาดแบล็คมาร์เก็ตนะครับ BTS สายสีเขียววิ่งผ่านเลยครับสะดวก ถ้าจะมานะครับยามเย็นณตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ แบล็คมาร์เก็ต ตลาดกลางคืนครับ ปากน้ำสมุทรปราการ มันมองไปด้านนู้นก็จะเห็นเป็น บิ๊กซี สถานี BTS ครับ ตลาดแบล็คมาร์เก็ต ยามค่ำคืน